สวัสดีครับ ตอนนี้ลุงตู่ตู่อยู่ที่อ่างเก็บน้ำแม่สายครับ เทศบาลจอแฮอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ เทศบาลจอแฮนะครับ ดูน้ำดูครับ น้ำออกมาจาก อ่างครับ น้ำมาจากอ่าง โอ้เย็นสบายครับ เย็นสบายมากเลย อยู่ใกล้ๆเย็นสบายครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ เย็นๆเนาะ เออเย็นครับเย็น โอ้ลมลื่นลมเย็นดิ เออลมเย็นครับ บรรยากาศดีมากๆเลยครับ โอ้ยเห็นไหมเนี่ย บรรยากาศเย็นเนอะ น้ำแห้งเลยอ่ะ โอ้ยน้ำแห้งมากเลย น้ำแห้งครับ เย็นสบายเลย ไป เย็นมากๆเลย บรรยากาศดี บรรยากาศก็ดีดีครับ อากาศสบายสบาย สุดยอดแล้วบรรยากาศวันนี้ แจ๋วเลยครับ มันเหมือนกับบ้านเจือหนึ่ง อู้แข่งเสียงกับน้ำเนาะ เออ บรร